สวัสดีครับวันนี้กับผมเองไอ้ ผมเอง เฮพาเลนไอ Channel ไม่ใช่ช่องสองวันนี้เราจะมาอยู่กับ map อาณาจักรชีวิตติดสุ่ม ชีวิตติดสุ่มเราเพิ่มหลายๆอย่างเลยครับทุกคน หลายอย่างนั่นแหละ ไม่แน่ใจว่าเพิ่มครบหรือยังนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน แป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บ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 หนึ่ง ว่ามันสามารถทำได้ไหมดีกว่า ทำได้ คนโอเคทุกคน ตอนนี้จะมาอีกอะ อันนี้ก็จะเป็นชีวิตติดสุ่มอีกแล้วทุกคนเห็นไหมชีวิตติดสุ่มข้างๆ ชีวิตจะไม่ใช่แบบเดิมมานะเราจะทำกันแบบนี้นะ คือจะมีพุงรออยู่ข้างๆอ่ะมาดูกัน เราเริ่มตอนด่านจะได้เป็นด่านอะไร กัน ด่านอะไรนะ ทุ่งหญ้า แล้วรถอ่ะแล้วรถอะไร มีเรื่องเข้ามาใหม่คือพุ่มพวงนะ น้องเลยจะได้รถอะไร รถอะไร ไข่ตุนไข่ตุนก็แก้บั๊กแล้วมั้ง ไข่ตุนน่าจะแก้บั๊กแล้ว แล้วล้อเนี่ยมีปัญหาแน่ ล้อเนี่ยจะต้องมีปัญหาครับ ต้องมีปัญหาแน่เลย ใส่ล้อใหญ่อะนะ ล้อซิ่งโอเคเดี๋ยวไม่ค่อยไปหาล้อซิ่งตามที่ต่อมา เครื่องอ่ะ ขอเครื่องดีๆเถอะขอเครื่องปกติเถอะขอ มันเครื่องอีกจะต่อที่ลำบากแล้ว มันเป็นเครื่อง เครื่องปกติ นี่แหละที่ผม หม้อน้ำ ไอเป็นหม้อน้ำหม้อน้ำอะไรวะเนี่ย หม้อน้ำมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วอ๋อน้ำปกติ โอเค อาวุธนี่ มา อาวุธจะได้เป็น โอ้โหได้เป็นครับอาวุธ ปืนเชือก หนึ่งอันนะหนึ่งอันได้เป็น แล้วค่อยไปดูเอานะ ไอ้ปืนเชือก ปืนเชือกกับแม็กเทนเหรอ ปืนเชือก โอ้ย โอ้ย ปืนเชือกอยู่ไหนวะโอ้ย ปืนเชือกกับแม็กเทนแล้วรีเสิร์ชมาจากไหนไป ครับแล้วก็ต่อไป มันจะเป็นของ อะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ออกไป ปิดดีรออะไรอ่ะ โอเค อาหารจะได้เป็นอะไร ขออาหารดีๆเลยขอร้อง แล้วข้าว พริก อีกหนึ่งอย่างอีกหนึ่งอย่าง ให้พริกเลยหนึ่งอย่างได้เป็น กล้วย กล้วย พริกกับกล้วยนะครับ ผมเห็นข้าวพุ่มพวงไปกับน้องไข่ตุ๋นมันจะบักไปอะ เห็นเขาบอกข้าวพุ่มพวงไปกับ พุ่มพวงไปกับนั่นมันจะบักครับขอไม่เอาไป เอ้ยเอาไป แล้วสามารถทำอะไรกับลูกแดนได้บ้าง เมื่อกี้เราสุ่มด่านได้ด่านเลยนะทะเลใช่ไหม แฮะ ไม่ด่านนะ คน ผมได้ด่านอะไรอ่ะ ให้ ห้ามทำเลยเลยแล้วผมได้ด่านอะไรทะเลทรายใช่ไหม ฮะทะเลทรายโอเคทะเลทราย น่าจะทะเลทรายครับผมลืมแต่ไม่ได้เลย น่าจะทะเลทรายนะ เอาไข่ตุ๋นนาวาใส่ยาง อากูใส่ยาง ก็ด่านทะเลใช่ไหมใช่ไหม วิ่งเขาลงไม่เอาไม่เป็นไร อ่ะทะเลทรายใช่ไหม <laughs> ยองคุณ แบบที่ติดลิขสิทธิ์อ่ะมีแต่เพลงอ่ะผมชอบปิดหมดเลยอ่ะ เสียงลิขสิทธิ์มึงเยอะเกิน ใช้เป็นล้อซิ่ง กินได้แต่กล้วย คือปกติมาน้ำปกติ กินแม่งแล้วกันนะครับ น้ำมันเอาน้ำมันเถอะ แหละ ขี้เกียจไง ถ้าตัวนี้ของออกไม่ได้ได้น้ำมันแล้วแต่ผมได้น้ำมันแค่ทางเดียว มันจะไปรอดไหมเนี่ยน้องไข่ตุ๋น เออไข่ตุ๋นรอดไหมวะ ร้อนสิเนี่ยน่าจะขับไม่ได้ปะเนี่ยคน ใครเป็นคนตุ้มมานี่กูเรียนไม่ได้น้องไข่ตุ๋นอะไรกับเนี่ย ใส่ล้อแป๊บ น้องวาวาสุดเท่ สีนาวาสุดเท่ ประตูยังใส่ไม่ได้นะคะเพราะยังไม่แก้บั๊กอะทิ้งมันไม่ต้องใส่ ถ้าใส่ประตูไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่อะ เราจะเอาเครื่องยนต์ใส่ก็มาเอาด้านหลัง ใส่ประตูไม่ได้นะคันนี้เขายังไม่แก้บั๊กนะ ใส่ประตูไม่ได้ ถ้าโดนพายุถือว่าตบนะครับ จบ ตบหน้ามันตายเนี่ย เฮ้ยใส่ล้อดีๆนะครับโอเค ถ้าใส่ไม่ได้ก็อ๋อรู้แล้วทำไมมันใส่ไม่ได้ เนี่ยคืออะไร โอ้เกม น้องไข่ตุ๋นใครทำมากับน้องไข่ตุ๋นเนี่ย โอ้เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ก็เข้าฝั่งนี้แทนนะครับ จุดน้องออกฝั่งนี้ฮ่าฮ่า วิ่งวิ่งวิ่งอ่ะลาลาวิ่งวิ่ง วิ่ง เติมน้ำมัน เออน้ำมัน9 ลิตรเลยเหรอ ไข่ตุ๋น พี่กิต กิต กิตเตอร์ Channel ชื่อ Channel ฮะ เป๋า มันก็กว้างเหมือนกระเป๋าเป็ดจังวะ นั้นผมคิดว่าจะกระเป๋าเป็ด มันใหญ่เหมือนกระเป๋าไทยกระเป๋าไทยเลย โอเค น้องไข่ตุ๋นไม่มีประตูนะพอดีมันใส่ไม่ได้ น้องไข่ตุ๋นนั้นเป็นรถคันแรกเลยที่ผม จำได้มันมาเป็นรถของแบบที่ทำเคสอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วน คันที่สองก็จะเป็นของน้องอะไรนะ องุ่นใช่ไหมองุ่นมั้งองุ่น เอาติดตัวกันขาดแล้วก็ แต่ไม่ผมไม่มีรถเติมนะรถเติมที่ผมไม่มีบาบาเราต้องซื้อรถเติมลืมเอาไฟมาทุกคน ลืมเอาไฟมาไอ้ชิบหาย ความอะ มาได้แค่นี้โอ้ยลืมมาของเอาแก้ความมาหรือเปล่า ฮะอะไรนะ ลืมมาของแก้ความมา ไม่เคนครับ ไม่เคนไม่จัดการ กระเป๋าไม่หายคือไม่ถืออยู่นั่น เฮ้ย ก็คือกระเป๋า มันจะวิ่งเข้าไหมไม่รู้กัน เข้ากับ กระเป๋า เปิด โอเค มีคนติดตามเรา ทำไมมันหายคว่ำ ไป ย่า ทำไมรถกลับไม่ได้วะ ไปหยิบหม้อน้ำหลุดได้ไงวะน่ะ ไปหยิบหม้อน้ำหลุดได้ไงวะน่ะ โอเค รอบนี้เราต้องได้แล้วนะ ว้าย ฮะ ฮะ อะไรอะ เห็นอะไรไหม ฮะ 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 โอ้ย รถหนีเรา รถหนีเรา หนีเราไปแล้ว นี่ ยิงเข้าไหม ยิงเข้า เอ๊ะ จะหายคว่ำแกเนี่ย โอ้ หม้อน้ำหลุดไปเลย ผมดึง ตอนผมหักอะ ผมจะดึงหม้อน้ำออก <laughs> นี่ ว่าจะปล่อยเครื่องให้มันไหลไป ไม่ได้ไหลครับ แต่ได้คว่ำก่อน ก็จะทำให้น้ำมันมันหมดเร็วเลย ก็เพราะอย่างนี้แหละ คันนี้แดกน้ำมันจริง บ้าน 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 หยุดก่อน
Do they know we got the film crew on board?
แล้วมึงจะไปไหน
No idea.
เฮ้ย ผมว่านะ โอ้โห ดูออ ทุกคนดูออ อันนี้ดูน้ำนะ ดูหม้อน้ำ อยู่ไหนวะ ดูหม้อน้ำครับ อะไร อะไร เอ้า ฮะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวอะไรอะ อะไรทุกคน อ้าวผมตายได้ยินเสียงซอมบี้ดิ ตายได้ไง เอาผมตายได้ไงอะ เอ้า น่าจะเป็นเพราะสาเหตุไม่มี โอ้ เกิดใหม่ผมหมดทุกคน ผมเอาไปลงทุนกับไอ้เด็กคุยนั่นแล้วหมดแล้ว คนเอ้ย เกิดใหม่ยิ่งกว่าหมดอยู่ โอ้ ไอ้เกิดใหม่ไปเยอะเกินไป อะไรครับเนี่ย ฮะ อะไรครับเนี่ย โอเค สุ่มใหม่ครับ โชคชะตาเราจะล้ำกรรม โชคชะตาไม่ค่อยดีเลย โชคชะตาไม่ค่อยดี
กาลครั้งหนึ่ง หนูน้อยหมวกแดงออกไปหาคุณยาย แต่ถ้ามี Shopee ล่ะ
อะไร
จบที่ Shopee เลือกได้เยอะ แถมมีส่งฟรีทุกวัน
เหี้ยอะไรเนี่ย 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 สัตว์ เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้คอมกูจะพังก่อน ไม่ใช่คอม โทรศัพท์กูจะพังก่อน เหี้ยอะไรเนี่ย มา สุ่มด่าน เมื่อกี้ได้ทะเลทราย แปลว่ารอบนี้จะได้ทุ่งหญ้า มันพูดแล้วมันจะตากำไม่รับจริงว่ะ ทุ่งหญ้าแล้วจะเร็วขนาดทุ่งหญ้า ควรจะเป็นน้องทหารกันนะ ผมคิดว่า ฮะ ฮะ เดิน เดินล้อเครื่องยนต์หม้อน้ำไม่มีอาวุธ ฮะ ล้อเล่นกูเดินไหมเนี่ย มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ย ฮะ มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ย ฮะ ระเบิด ยัง เฮ้ย มึงล้อกูเล่นหรือเปล่าเนี่ยฮะ ล้อกูเล่นปะเนี่ย คันตนะกับอะไรนะ คันตนะกับอะไรวะ คันตนะกับอะไรอะ คาตานะกับอะไร ขอสุ่มใหม่นะฮะอันต่อไปสุ่มใหม่ เอารู้ไหมคือผมลืมอ่ะทุกคน อ่ะคาตานะกับอะไรวะ อ๋อจำไม่แล้วนะคาตานะกับระเบิดเออ สุ่มในหลักคาตานะนี่ไม่เกี่ยวนะสุ่มลอง ไปไกลๆไป ตึกตึกตึก เกมอะไรที่เป็นเกมที่ดีครับเนี่ยครับ อ้าว อาหารได้อะไรอ่ะ พริก พริกกับอะไรเอ้ย พริกกับอะไรทุกคน พริกกับ พิซซ่า เอาพุ่มพวงไปถือว่าเรากลายเป็นจากเดือนกลายเป็นพุ่มพวงนะ คือผมจะเปลี่ยนนะคือถ้าได้พุ่มพวงเอาพุ่มพวงไปก็คือต้องเอาไปจริงๆเอาไปแบบเป็นการโกงไง อ้าวแล้วมันให้เอาไปอ่ะไม่เกี่ยวนะ แล้วการขโมยอะไรได้ไหม ถ้าขโมยนี่ไม่ทำไงทำไม่ได้ทุกคนรถช้าด้วยมันบังคับยากเลย ปัญหาหนึ่งอย่างเลย มันให้เอาพุ่มพวงไปไงชีวิตเท่านั้น อาวุธเราสามารถใช้ได้ครับคาตานะกับระเบิด คาตานะ คาตานะกับระเบิดใช่ไหม โอเคคาตานะกับระเบิด จากใจโรที่ไม่เก่งเท่าไรรอพี่ไม่เขาไหลรอพี่ไม่ได้แรงจากใจรอที่ไม่เก่งเท่าไรเอ้ยขอเล่นด้วยไหม โอ้ยอยากเล่นกับเขาว่ะ เพราะฉะนั้นผมจะเล่นด้วยแล้วกันแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนรถเลยอ่ะ เฮ้ยมันไม่ได้เปลี่ยนรถทุกคนช่างมันนะ ขออนุญาตนะครับคือ อันนี้ผมจะไม่สุ่มอันที่สุ่มไปก็ขออนุญาตนะครับทุกคนคือ รอบนี้ผมขอเล่นพักก่อนนะเพราะว่าชีวิตติดสุ่มเนี่ยเดี๋ยวอีกนานจะได้ลงอีกรอบนึงนะเพราะว่าตอนนี้ชีวิตติดสุ่มเนี่ยมันเยอะเกินไปไม่ใช่เยอะนี่ ขออนุญาตนะไม่มีปัญหาถ้าคุณเอาไข่ตุ๋นมาสิเชี่ยแหละ กูไปเอาไข่ตุ๋นมาแล้วมีรถอะไรคดีดีไหม เออไปเอาไข่ตุ๋นมา งานงอกงานจริง ไปเอาไข่ตุ๋นมาก็งานศอก โอเค ทุกคนนะ ไปตามคลิปที่ผมบอกไว้เลยโอเคนะ เพราะว่าผมดูแล้ว ผมดูก็รู้ ว่ายังไง เราก็ต้องเอาแบบเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมว่าตามที่เราฝึกไว้เมื่อกี้เลย คือเราใช้ได้แค่นี้ คนหยิบล้อไม่ได้ทุกคนทุกคน
ทีก็ยังไม่ให้
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายอีโม แล้วก่อนที่จะจบเราก็ดูพวกเขาเล่นกันก่อนนะครับ เอ๊ะเอาน้องอุ้มนิ่มไปเหรอ นิ่ม นุ่มนิ่มไปเหรอ เดี๋ยวเราช่วยเขาเล่นก่อน ทำไมไม่เอารถคันนั้น ฮะ หยิบของไม่ได้ทุกคนเนี่ย คือบั๊กแล้วบั๊กเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีให้เขา ปวดฉลาดมากยังนั่งไม่ได้เลย ฉลาดมากยังนั่งไม่ได้ เหี้ยอะไรไม่ได้ มันดึงเบรกได้ไง หัวควาย หัวควายไปทุกคนไปเถอะบ๊ายบายวิ่งไปด้วย